หนึ่งในจังหวะที่ทุกคนน่าจะใช้กันเป็นประจำก็คือจังหวะสวนกลับใช่ไหมล่ะครับ คลิปนี้เราอยากจะมาแชร์เทคนิคส่วนตัวนะฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาแชร์เทคนิคสวนกลับของตัวเองด้วยว่าใช้วิธีการเล่นแบบไหน โดยเฉพาะของผมนะครับ สวนกลับเร็วผมจะเน้นช้า เอ๊ะ ดูย้อนแย้งกันเป็นยังไง มาลองดูครับลองใช้มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ดีจริงจึงอยากบอกต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดวิตกกังวลหรือว่าอาการนอนไม่หลับนะครับ เจอได้ทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเรียนหรือว่าวัยทำงานนะครับ ผมลองมาแล้วเนี่ยหลับลึกขึ้นง่วงเร็วขึ้น แล้วก็แอบตื่นสายขึ้นอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์จาก Drip นะครับที่เขามีสารสกัดจาก ซี บี ดี นั่นเอง ถ้าไม่แน่ใจนะครับผมสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนได้ฟรีเลยนะครับ สนใจลิงก์แปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้นะครับ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะฮะผมมีตัวอย่างมาให้ดู สอง จังหวะด้วยกันครับ ดูจังหวะนี้กันก่อนครับ หลังจากที่เขาจ่ายบอลมานะฮะ เราจะสวนกลับได้เราต้องเอาบอลกลับมาครองได้ก่อนครับ นี่ยึกยักมาก แล้วก็เสียบแย่งเลยฮะ แล้วก็จ่ายบอลออกมาริมเส้นนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เนี่ยผมใช้สไตล์การเล่นแบบเน้นต่อบอลครองบอลนะฮะ แล้วก็ให้ดูแบบสวนกลับริมเส้นกันก่อนนะครับ ก็ออกมาที่ตัวริมเส้นนะฮะ เราเห็นพื้นที่ตรงกลางโล่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จ่ายเข้าไป เห็นไหมฮะว่าพื้นที่เล่นเนี่ยมีเยอะมากไม่ต้องไปเล่นพื้นที่แคบนะครับ เราก็จ่ายกลับเข้าไปครับผมกะส่งต่อให้กองหน้านะฮะ เพื่อเป็นการรอจังหวะหรือว่าดึงเกมอย่างที่ผมบอกไปสวนกลับเร็วผมจะพยายามเล่นให้ช้าเพื่อดึงให้นักเตะคนอื่นเนี่ยช่วยขึ้นมาเติมในการเล่นเกมบุกได้ทันนั่นเองนะครับ เราจะไม่ใช้แบบคนเดียวลากเลียงไปแบบนั้นนะฮะ มันค่อนข้างยากและผมไม่ถนัดนะ อ่ะผมก็ฝากไปให้ไมเคิลโอเว่นครับ แล้วก็ต่อมาที่อินิกี้วิลเลียม แล้วก็สำคัญเลยก็คือการกดให้ตัวนักเตะเนี่ยมันวิ่งเติมขึ้นไปใช่ไหมฮะในจังหวะที่เป็นเกมบุกเนาะ ถ้าสมมติใครไม่ได้เล่นแบบ Quick Counter สวนกลับเร็ว long ball counter สวนกลับบอลยาวนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยมีการเลือกใช้นักเตะที่เป็น hole player คอยวิ่งหาช่องมาเสริมอยู่แล้วตรงนี้ด้วย อ่ะพอทำแบบนี้ปุ๊บโอเว่นก็จะคอยวิ่งขึ้นมาเห็นไหมฮะ ยกมือเตรียมตัวเติมขึ้นมาแล้ว เราก็ รับบอลไปก่อนครับ ถ้าสมมติว่าเขาเข้าเร็วนะฮะ เราก็ต้องรีบออกบอลให้เร็วนะครับ จริงๆเนี่ยเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราจะรู้แล้วว่าเขาเนี่ยเข้าบอลเร็วหรือไม่เร็วใช่ไหมล่ะฮะ ผมก็ตัดสินใจยกเลยครับ ลูกนี้ติดไปนิดหน่อยนึง อ่ะ เขาเนี่ยก็ไปโฟกัสนะครับผมกับลาฟินยาแทน เพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจส่งให้ลาฟินยา เพราะเราให้โอเว่นเนี่ยวิ่งขึ้นมาแบบเมื่อกี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราจะไม่ส่งให้เขาให้เขาวิ่งขึ้นไปเลย เนี่ยครับรับปุ๊บแล้วจ่ายทะลุ ตรงนี้เนี่ยต้องจ่ายให้เร็วครับ เพราะว่าเราก็ต้องระวังเรื่องล้ำหน้าด้วยนะ เนี่ยเกือบล้ำหน้าครับ จ่ายทะลุไปก็หลุดเลยครับทีนี้แล้วก็ยิงง่ายๆเลยครับ มาดูลูกที่สองกันบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นนะครับ เป็น long ball counter สวนกลับบอลยาว แล้วผมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแผนด้วยนะครับ คนละแผนกับเมื่อกี้เลยนะอ่ะ จังหวะนี้นะครับเขามงมาฮะ จะบุกเร็วนี่ครับ ดีดไปอย่างสวยเลย แต่ว่าด้วยพื้นที่น้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ผมจะไม่พยายามเข้าไปบีบแย่งเร็วจนเกินไปนะครับ เข้าไปกดดันเล็กน้อย แต่ว่าในตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีนักเตะคอย support ใช่ไหมฮะ จะเห็นว่าเฮ้ย อ่ะตรงนี้ตกแน่นอนดูแล้วน่าจะวิ่งทัน ผมก็บวกเข้าไปเลยครับปึ๊บ คือตอนเล่นจริงๆอ่ะมันเร็วก็จริงนะฮะ แต่ว่าเราเล่นไปเรื่อยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราถนัดแบบไหน เราจะเริ่มอ่านเกมออกนะครับ ผมก็จ่ายไปนักเตะที่มีพื้นที่ว่างมากกว่าที่จะส่งมาตรงนี้นะฮะ ส่งไปปุ๊บอ่าตอนแรกผมเห็นตรงนี้ยืนใกล้ผมก็เลยรีบส่งกลับมาก่อนเพราะว่ากลัวเขาจะบีบแย่งเร็วสุดท้ายเขาเลือกที่จะลงไปแพ็กเกมรับนะครับไม่แน่ใจด้วยว่าเขาเล่นสไตล์การเล่นไหนนะฮะน่าจะเป็น long ball ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าผมก็ส่งมาต่อปุ๊บ อ้าวเพื่ออะไรเพื่อจะได้ให้นักเตะคนนี้อย่างซาร่าเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับช่วยเกมรุกเพราะตอนนี้เนี่ยตำแหน่งตัวรุกของเรามีน้อยกว่าตัวรับเขานะฮะส่งมาที่กองกลางกันก่อนแล้วก็ส่งไปพื้นที่ว่างอย่างโรนัลดินโญ่ครับปุ๊บ จะเห็นว่าผมไม่ได้กดให้นักเตะวิ่งเร็วเลยนะฮะค่อยๆเล่นไปช้าๆนะครับผมดึงเกมรอจังหวะเพื่อนต่างๆอ่าพอเขาเริ่มเข้ามาแย่งเร็วปุ๊บเราก็ส่งให้เพื่อนที่เข้ามาเติมอยู่แล้วครับอย่าลืมว่าเราเล่น long ball counter ส่งกลับบอลยาวมันจะช่วยเติมเกมรุกอยู่แล้วทีนี้ครับพอส่งกลับมาเขาเริ่มเข้ามาบีบแย่งเร็วขึ้นตอนแรกตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาแย่งโรนัลดินโญ่แย่งไม่ทันก็ต้องมาต่อตรงนี้ ดูสิครับ วางสองแล้วนะเราก็ส่งต่อไปครับตรงนี้ปุ๊บผมเห็นแล้วว่าเขาวิ่งมาเร็วปุ๊บเราก็ต้องออกบอลให้เร็วนะฮะคนที่ว่างอยู่ผมจะส่งมาทางนี้ก็ได้หรือจะส่งไปโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ได้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวเวลาบุกจากขวาไปซ้ายเนี่ยผมจะพยายามไปทางขวาก่อนแล้วก็ค่อยส่งมานักเตะทางซ้ายนั่นเองนะครับอันนี้แล้วแต่ความถนัดนะ จะเห็นว่าผมไม่ได้กดนักเตะวิ่งเร็วเลยนะครับปุ๊บส่งไป โรนัลดินโญ่เนี่ยมาในสไตล์เล่น hole player คอยวิ่งหาช่องอยู่แล้วนะฮะบวกกับเล่น long ball counter ส่งกับบอลยาวยกมือให้ส่งให้แต่เราจะไม่ส่งให้เขาทันทีครับเพราะว่าโอกาสเสี่ยงจะโดนแย่งค่อนข้างง่ายแล้วก็พื้นที่มันแคบเกินไปแล้วก็ส่งให้วินิซิอุสจูเนียร์ที่มีพื้นที่กว้างมากกว่านะครับปุ๊บ รับปุ๊บอ่ะยกมือรอแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยเราจะส่งทะลุมาถึงนี้นะครับเพื่อให้โมฮัมเหม็ดซาร่าก็ได้หรือจะส่งให้โรนัลดินโญ่ที่มีพื้นที่ว่างมากกว่าก็ได้นะฮะซึ่งแน่นอนครับเราจะเลือกส่งให้โรนัลดินโญ่ถามว่าเราจะมีความสามารถในการบุกเข้าไปยิงประตูได้ไหมถ้าทำได้ก็ดีครับแต่ว่าข้างหน้าเราคือฟานไดแล้วผมเลี้ยงไม่เก่งผมก็ใช้วิธีฮะซัดเลยละกันก่อนที่จะซัดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงฮะ ก่อนที่ผมจะซัดยิงประตูนะครับจะเห็นว่าผมไม่ได้ใช้นักเตะให้วิ่งเร็วเลยแม้แต่นิดเดียว ถึงแม้ว่าเขาจะเติมขึ้นมาเร็วก็ตามครับแล้วก่อนจะยิงผมเห็นแล้วว่าฟานไดเนี่ยเขาเบี่ยงที่จะไปทางโน้นเราก็เลยล็อกมาทางนี้เพื่อยิงประตูมุมนี้ครับ เห็นไหมฮะ นู่นไปทางนู้นแล้วพื้นที่โล่งเลยก็เลือกยิงเลยสิครับผมจริงๆเนี่ยผมจะเลี้ยงเข้าไปต่อก็ได้เพราะว่าเขาเนี่ยไปผิดทางแล้วนั่นเองนะฮะ นี่แหละครับผมคือหนึ่งในเทคนิคที่ผมใช้ประจำในจังหวะที่ต้องเล่นสวนกลับนะครับก็คือเล่นช้าๆค่อยๆต่อบอลกันไปไม่ต้องรีบนั่นเองนะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกเอาไว้เดี๋ยวเจอกันกับเทคนิคต่อไปแล้วกันนะครับหรือว่าอยากได้แบบไหนขอเข้ามาได้จะพยายามทำตามมาให้แล้วกันนะครับอ่ะดูกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันเนาะสำหรับการสวนกลับจังหวะนี้ผมชอบมากนะเนี่ยฮะดักบอลมาได้ส่งต่อมาปุ๊บ ออกบอลมาเล่นทำชิ่งง่ายๆนี่แหละครับผมค่อยๆหาพื้นที่กันไปบีบเร็วก็รีบจ่ายเร็วครับส่งต่อนะฮะเนี่ยโอ้โหเติมกันมาเป็นระบบแล้วยิงเข้าง่ายๆเลยครับผมไปลองกันดูได้นะครับแชร์เทคนิคของตัวเองมาก็ได้นะฮะ